ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะเข้ามาใกล้พระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนา ที่จะสัมผัสกับพระองค์ ข้าพระองค์อาจจะเคยหลงลืมไป เป็นเหมือนเด็ก ที่เพลิดเพลิน ที่สนุกสนาน กับสิ่งต่างๆในโลกนี้ แม้ในขณะที่ข้าพระองค์ ดูเหมือนห่างไกลพระองค์ไป แต่พระองค์ก็ไม่เคยถอยห่าง จากข้าพระองค์เลย พระบิดาเจ้าข้า วันนี้ข้าพระองค์กลับมาหาพระองค์ อยากอยู่ใกล้พระองค์ อยากสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์ได้ระลึกถึง สิ่งที่พระองค์ทรงทำ มากมายเหลือเกิน ทั้งสิ่งที่ข้าพระองค์ทูลขอ ความช่วยเหลือ และสิ่งที่ข้าพระองค์ ไม่ได้ร้องขอ เพราะข้าพระองค์ไม่รู้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในเสี้ยววินาที ข้างหน้าที่เกิดขึ้น ข้าพระองค์ได้เห็นการปกป้อง ข้าพระองค์ได้เห็นความช่วยเหลือ ข้าพระองค์ได้เห็นความรักที่มั่นคงของพระองค์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ทรงประทับเหนือฟ้าสวรรค์ แต่มนุษย์ ธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรา กลับสามารถ เข้าเฝ้าพระองค์ เข้าใกล้พระองค์ ได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เราจะเข้ามาใกล้พระองค์ และพบพระองค์ได้ พระองค์ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเราเลย ขอเพียงแค่ เราเข้ามาด้วยหัวใจแสวงหา เข้ามาด้วยความเชื่อ ข้าพระองค์ขอสัญญา ว่าข้าพระองค์ จะนมัสการพระเจ้าองค์เดียว นามเดียว ที่ข้าพระองค์จะยกย่องและเทิดทูน คือนามขององค์พระเยซู ข้าพระองค์ขอสัญญา ว่าตลอดชีวิตของข้าพระองค์ จะติดตาม จงรักภักดีต่อพระองค์และเชื่อฟังพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตา ให้ข้าพระองค์ได้อิ่มใจในเช้าวันนี้ ได้อิ่มในพระคุณ ได้อิ่มในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอน้ำธำรงชีวิต ให้กับข้าพระองค์ได้เถิดพระเจ้าค่ะ ในอดีต ข้าพระองค์เคยกลัวความตาย เพราะข้าพระองค์ไม่รู้ว่า ชีวิตหลังความตาย ข้าพระองค์จะต้องพบเจอกับอะไร แต่ตอนนี้ข้าพระองค์มั่นใจแล้ว หากวันหนึ่ง ที่ข้าพระองค์หมดเวลาในโลกนี้ ข้าพระองค์จะได้กลับไปอยู่กับพระองค์ ข้าพระองค์จะได้กลับไปอยู่กับพระองค์ ได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ ได้สรรเสริญและนมัสการพระองค์ ความตายสำหรับผู้เชื่อ เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนผ่าน เข้าไปสู่ในอาณาจักรนิรันดรของพระองค์ ในเวลา อันสมควร ความตายสำหรับผู้เชื่อไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นการรับ ชีวิตนิรันดร์ รับสิ่งที่ดีกว่า แต่ในขณะที่ข้าพระองค์อยู่ในโลกนี้ ข้าพระองค์ จะไม่ดูถูกวันเวลา ที่ข้าพระองค์อยู่ในโลกนี้ ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อพระองค์ จะทำสิ่งดีตามน้ำพระทัยของพระองค์ จะแสวงหาพระองค์ จะกลับใจใหม่ จะเปลี่ยนแปลงชีวิต จะทำใจตามพระองค์ แม้ใจของข้าพระองค์ อยากอยู่ในที่พำนักของพระองค์ แต่ข้าพระองค์รู้ว่า วันหนึ่ง ข้าพระองค์จะได้ไปที่นั่น ข้าพระองค์มีความหวังใจอย่างนี้ แม้ข้าพระองค์อยู่ในโลกนี้ อาจจะไม่ใช่ที่ที่ข้าพระองค์อยากอยู่ที่สุด แต่ข้าพระองค์ไม่ได้อยู่ลำพัง พระวิญญาณพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ และข้าพระองค์ ไม่มีการช่วยเหลือจากมนุษย์ ไม่มีคนสนับสนุน ไม่มีคนที่คอยช่วย แต่มือที่ข้าพระองค์มองไม่เห็น คือมือของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุด ทรงค้ำจุนชีวิตของข้าพระองค์ไว้ ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ อาจจะมีบางครั้ง ที่ข้าพระองค์อ่อนแอ และมองหา ว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ในยามที่ข้าพระองค์ เดือดร้อนลำบาก ขอพระองค์เมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ประทานกำลัง ให้กับวิญญาณของข้าพระองค์ ที่จะสั่ง ความคิดและจิตใจของข้าพระองค์ว่า จงนิ่งสงบอยู่ และรอคอย ความช่วยเหลือ ที่มาจากพระเจ้าเถิด จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระเจ้าที่ข้าพระองค์นมัสการ ทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ และทรงเป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียม อย่าสอดแสวงหาความช่วยเหลือจากมนุษย์ แต่จงแสวงหาความช่วยเหลือจากพระยาเวห์ ผู้ซึ่งสามารถ ทำการอัศจรรย์ และสามารถช่วยเราได้ในทุกๆสิ่ง ข้าพระองค์ไม่ได้สามารถเข้มแข็งได้ ด้วยตัวของข้าพระองค์เอง ข้าพระองค์ก็ไม่ต่าง กับพี่น้องชายหญิงของข้าพระองค์ ข้าพระองค์อ่อนแอ แต่ข้าพระองค์จะเข้มแข็งขึ้นได้ โดยพระคุณของพระองค์ ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ เพื่อขอความเข้มแข็งนะ ขอประทาน ความเข้มแข็ง ขอประทานความเข้มแข็ง ให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ข้าพระองค์รู้ว่า ข้าพระองค์สามารถอ่อนแอ หรือแสดงความอ่อนแอของข้าพระองค์ ต่อพระองค์ได้ พระองค์จะไม่ดูถูก ความอ่อนแอของข้าพระองค์ แต่ไม่ว่าในวันที่ข้าพระองค์จะอ่อนแอ หรือเข้มแข็ง ข้าพระองค์ก็จะไม่หยุดที่จะแสวงหาพระองค์เลย ขอประทานความเข้มแข็งนั้น ความเข้มแข็งขององค์พระเยซู ให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะไม่พ่ายแพ้ ต่อการทดลอง หรือต่อสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา เพราะข้าพระองค์เชื่อว่า สถานการณ์ที่ไม่ดีปัญหา ไม่ได้มาจากพระเจ้า และข้าพระองค์เชื่อว่า พระองค์จะสนับสนุน พระองค์จะช่วย ให้ข้าพระองค์ สามารถที่จะผ่านทุกสถานการณ์ ข้าพระองค์จะขอพึ่งพาพระองค์เท่านั้น ขอความช่วยเหลือทุกอย่างมาจากพระองค์ ข้าพระองค์มั่นใจว่า พระเจ้าทรงรักข้าพระองค์ และข้าพระองค์มั่นใจว่า พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีต่อชีวิตของข้าพระองค์ ในสถานการณ์ที่ไม่ดี พระองค์ก็จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นผลดีต่อชีวิตของข้าพระองค์ น้ำตาของข้าพระองค์ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้าโศกเสียใจ แต่ข้าพระองค์ซาบซึ้ง ในความแสนดีของพระองค์ ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะขอติดตามพระองค์ ตลอดชีวิตของข้าพระองค์ ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงทำในชีวิตของข้าพระองค์ และทำในพี่น้องของข้าพระองค์มากมาย และข้าพระองค์ไม่เคยรู้จักพวกเขา แต่เมื่อเขาเป็นลูกของพระองค์ ข้าพระองค์ก็เชื่อว่าเขาคือพี่น้องของข้าพระองค์เช่นกัน ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงทำสิ่งมากมาย ทรงช่วยกู้ทรงปกป้อง และทรงอวยพร ขอให้เช้าวันนี้ จะเป็นเช้าที่ ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ จะได้รับกำลัง ขอให้เช้าวันนี้ จะเป็นเช้า ที่เขาจะได้เห็นถึงการจัดเตรียม และการช่วยกู้ของพระองค์ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อ ด้วยความเชื่อที่มีต่อพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน